เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากการเคหะแห่งชาตินะครับวันนี้เขาได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ การขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับโดยวันนี้เขาจัดให้มีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพในราคาที่ผู้มีรายได้น้อยสามารถที่จะรับภาระได้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเขาได้มีเจ็ดโครงการที่อยู่อาศัยเปิดใหม่นะครับเพื่อที่จะเปิดขายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคมนี้นะครับสำหรับรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับเนื่องเนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้ง สี่สิบหก ปีของการเคหะแห่งชาติในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับเขาได้จัดงานรณรงค์เปิดขายโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ เจ็ด โครงการจำนวน สองพันเจ็ดสิบเก้า ยูนิตนะครับ ประกอบไปด้วยในพื้นที่ หก จังหวัดด้วยกันนะครับคุณผู้ชมลองฟังดูนะครับว่าสนใจโครงการตรงไหนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยโครงการในจังหวัดนครนายกนะครับพรหมณีหนึ่ง โครงการฉะเชิงเทราแปลงยาวหนึ่งนะครับโครงการลพบุรีที่พัฒนานิคมนะครับโครงการชุมพรโครงการศรีสะเกษ ระยะที่สี่ส่วนที่หนึ่งนะครับโครงการศรีสะเกษระยะที่สี่ส่วนที่สองและโครงการสกลนครนี่ก็คือในพื้นที่หกจังหวัดที่เขาดำเนินการนะครับแล้วก็เปิดขายนะครับครับและสำหรับรูปแบบอาคารนะครับก็จะมีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดสองชั้นนะครับขนาดพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่จุดห้า ตารางวาราคาจะอยู่ระหว่าง เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับและบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับขนาดพื้นที่ประมาณ สี่สิบสอง ตารางวาราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ พร้อมกันนี้นะครับเขายังจัดให้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองโครงการ เพียงวางเงินจองและทำสัญญาเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้จองโครงการนะครับก็จะประกอบไปด้วยต้องมีสัญชาติไทยนะครับบรรลุนิติภาวะแล้วกรณีจองโครงการที่มีราคาขายไม่เกิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทผู้จองต้องมีรายได้ไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อเดือน กรณีจองโครงการที่มีราคาขายมากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป ตรงนี้ไม่จำกัดรายได้ของผู้จองนะครับ ส่วนหลักฐานในการจองเนี่ยนะครับก็ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองรายได้และเงินจองโครงการในวันทำสัญญา ตามที่คณะกรรมการการเคหะแห่งชาติกำหนดนะครับ โดยประชาชนที่สนใจนะครับท่านสามารถจองโครงการได้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์ชุมชนโครงการที่เปิดขาย และสำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ พร้อมกับรับโปรโมชั่นฟรีค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์ นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถโทรไปที่เบอร์ call center หนึ่งหกหนึ่งห้า หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ครับ และนี่ก็คือข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ จากการเคหะแห่งชาตินะครับ วันนี้เขาได้ประชาสัมพันธ์โครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ และก็เริ่มเปิดให้มีการจองตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ จนถึง สาม มีนาคม หกสิบสอง นี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ไปจองได้นะครับ หรือจะโทรไปที่ call center ก็ได้นะครับ ครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากจะพลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับ ท่านสามารถติดตามรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราได้ทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับ เท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ